พลูด่างพันธุ์ราชินีหินอ่อนนะคะ ใบก็จะสีเขียวแซมด้วยสีขาวไปตามใบคล้ายๆหินอ่อนค่ะ พันธุ์นี้นะคะปลูกได้ทั้งในบ้านนอกบ้านหรือจะปลูกไว้ในที่ทำงานก็ได้วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ราชินีหินอ่อนเป็นไม้มงคลนะคะ ฟอกอากาศได้ ปลูกลงในกระถางหรือว่าจะปลูกตามแปลงก็ได้ค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ต้องการน้ำมากนะคะ ต้องรดน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง ชอบแดดลำไร แดดลำไรในที่นี้ก็คือแดดช่วงเช้านะคะ จะปลูกในที่ร่มก็ย่อมได้ค่ะ นานๆทีสักหนึ่งสัปดาห์เอามาวางโดนแดดเช้าก็ก็เติบโตได้อะค่ะ ต้นนี้นะคะฟอกอากาศได้ เป็นไม้มงคลได้ หากใครต้องการกำลังมองหาต้นไม้